สวัสดีครับวันนี้โรงปั๊มจิรชานำเสนอ เหรียญเจ้าแม่นะครับจากนครศรีธรรมราชนะครับ อันนี้นะครับเนื้อเงินนะครับตีเก็บมาแล้วหนึ่งครั้งผ่านกรรมวิธีมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตีเนื้อเงินซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวดูนะครับ เนื้อเงิน นะครับไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องชุบอะไร เข้าไปในเครื่องปั๊มตุ้มออกมางัดขึ้นมาเงาทันที นะครับขั้นตอนทำงานต้องละเอียดประณีตนะครับใส่ถุงมือทำงานทุกครั้ง นะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ปั๊มงานสวยนะครับ ปั๊บขึ้นมา เงาปิ๊งเงาปิ๊งเงาปิ๊งสะท้อนเลยนะครับอ้าวกล้องไม่โฟกัส เงาวิ่งเงาวิ่งนะครับเป็นกระจกเลยนะครับ อ่ะเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้มาได้มาแล้วนะครับ เรา นะครับเอาไปตัดขอบออก นะครับ เราเอาไปตัดขอบออก นะครับ ครับตัดขอบออกขอบหายไปแล้วนะครับ เงาวิ้งเงาวิ้งนะครับ เงาสะท้อนมองเห็นเลยนะครับ อยากเห็นหน้าคนถ่ายจริงๆเลยอ่ะตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับแพ็คลงถุงนะครับ ใส่ถุงครับ นะครับอย่างนี้ก็พร้อมส่งลูกค้าได้นะครับยังมีอีกหลายเนื้อนะครับงานนี้นะครับทองแดงทองเหลืองนะครับอัลปาก้าเงาวิ้งทุกเหรียญ นะครับ กลับมาดูที่เครื่องกันเหรียญที่สอง นะครับ ออกจากเครื่องไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเงาวิ้งเงาวิ้ง นะครับ เอาไปตัดกันเอาไปตัดกัน เงาวิ้งเลยนะครับ ใส่ถุงมือทำงานนะครับเหรียญจะไม่เสียความเงางาม นะครับใส่ถุงซิปครับผม สองเหรียญนะครับ วันนี้เจ้าภาพมาร่วมถ่ายวิดีโอด้วยกันเครื่องยังคงตีต่อไปนะครับเหรียญเงินนะครับเงาวิ้งเหรียญทองแดงเงาวิ้งนะครับ
นะครับ
ทำทุกอย่างเสร็จแล้วเก็บใส่ถุงซิปให้เรียบร้อยนะครับรักษาคุณภาพส่งถึงมือลูกค้าด้วยความเงางาม อยากได้งานสวยงานดีนะครับโทรหาเราเลยครับ 089-007-1001 084-708-7909 โรงปั๊มจิรชายินดีรับใช้ครับผม